มาให้อาหารปลา วัดศาลเจ้าปทุมธานี แปะลงสี ตอนนี้อยู่ที่ริมน้ำมีปลาตะเพียน มีปลาสวาย เยอะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ปลาตะเพียน ถ่ายปลาตะเพียนดีกว่าครับปลาสวายเยอะ เยอะแยะตะแปะขายหมู เยอะมากดู อันนี้ปลาตะเพียนครับเต็มเลยนู่นนู่นก็เยอะ เยอะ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  อืม เยอะเลยตัวใหญ่ๆ ตรงข้ามก็จะเป็นวัดศาลเจ้า มีแปะลงสี <laughs> บรรยากาศผู้คน โป๊ะริมน้ำ วัดศาลเจ้าครับ ศาลเจ้าพ่อปุ้งเท่ากงวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี ปลานี่ปลา เยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย เด็กๆน่าจะชอบนะ แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์คนเยอะ ถ้ามาปกติก็ดีครับหาที่จอดรถยากนิดนึง ไม่นิดหรอกครับถือว่ายากเลยแหละครับนี่ไงปลาเยอะมาก ปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลยครับผมลูกๆปลาสวายปลาสวาย เยอะเลย นู่นเพียบเลย ดูเอา ดูเอาดูเอาดูเอา เป็นไงครับเยอะเลย เยอะมาก เยอะมาก